หัวส้มตำเด็ก ใส่ทั้งเปลือกเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค เราคิดเอง
เก่งมากขอโทษ
น้องนั่งรอยาย
ขออนุญาต อย่างนี้อย่างนี้
จะไปที่นะเดียว
อย่างนี้มาทาง
สามเกอร์ แฟมิลี่ สามเกอร์แฟมิลี่ ดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ
เป็นวันสงกรานต์
เรา วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ วันนี้เราก็จะมาสรงน้ำพระแล้วก็มา
น้ำไม่ยาย
อาบน้ำให้ยายแล้วก็ตำส้มตำกินเลยนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เราอาบน้ำยายกันก่อน สรงน้ำพระส่งน้ำพระก่อน
เอาสบู่ ไม่ต้อง
เอาสบู่มา
ปูจีปู
มาอาบให้ได้ศีลให้พรพอแล้วลูก
ดี ขอบ้างได้ไหม
ล้างใหญ่
ใครรถอ่ะ
ได้ งานล้างมือเฉยๆมาลูกมา
ส่งน้ำพระก่อนไป
เดี๋ยวจะให้น้องก่อนนะเดี๋ยวส่งน้ำพระก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างอาบน้ำให้ยายแล้วก็นู่นนะคะ
เอาถ่าย
ดูน้องนะคะ
ส้มตำ น้ำให้ยายด้วย
ฝากกันเถอะพี่
ทำไมหนูไม่
ให้พี่บ้างให้พี่บ้างน้องถือนี้
มา พี่ได้แค่หนึ่งรอบเองนะ
ให้พี่ ให้พี่น้องถือนี้ไว้
เดี๋ยวปไปก่อน
น้องนั่งรอยาย
มา
น้องนั่งรอยาย
ไม่แค่ขอโทษ
อย่างนี้ต้องอย่างนี้
จะไปที่นะเดียว
มาทางนี้มาทางนี้
จะหลบได้ไง
วุ่นวาย
วุ่นวายจังเลย
น้องจะเอากระมังไปตักเหรอ ไม่ได้
พอหรือยังพอยังมันล้นแล้วเนี่ยไอเดีย
แต่ตรงหัว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
หนูยังไม่ได้ทำเลย
ด้วยกับน้องนั่นแหละลูก
พอ ไ
โอ้
อยากรถ
ป พอลูกพอ
คนเดียว
พอว่ะให้ยายบ้าง
ให้พ่อมั่งให้พ่อกับแม่มั่ง
ให้พ่อบ้างให้พ่อบ้างพ่อ
อ๋อ หนึ่งครั้ง
มาตากล้อง
มา
เดี๋ยว
พ่อส่งน้ำพระ
เออนั่นแหละอ่ะ
น้องนี่น้องนี่น้องนี่
น้อง มาอาบยาย
ให้ยายสุขภาพแข็งแรง อยู่ไปอีก70 ปี 80 ปี
100 ปี
มีความสุขเยอะๆนะแม่นะ
ให้หนูมั่ง
เอามา มาพอ
โอ้ยกระมัง
เอาหนู
อีกแล้ว
เอารถมือตี
หนูขอมา
เอาน้องให้น้องให้น้องให้น้อง
ให้น้องก่อนเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
เรียนหนูมั่ง
โอเค
ไป
ไม่ได้เลย
ไปพอเอาไหว้ยายไหว้ยายไหว้ยาย
ไหว้ยายก่อนมาไหว้ยายก่อน
พอแล้วไหว้ยายกับทุกครับทุกครับ
เร็วนั่งลง
ทุกครับทุกครับก่อนทุกครับ
ลูกครับ
แม่หนูขอหน่อย
นั่งลงไอเดียนั่งลงลูก
มาทีเดียวเลยเดี๋ยวจะได้ให้พรมา
เลย
อ่า พนมมือพนมมือพนมมือ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะลูก สิ่งใดที่ไม่ดีให้มันเป่าปัดไปทุกภัยให้พ้นไป ต่อไปนี้เนี่ยขึ้นปีใหม่แล้วอ่ะขอให้กิจการร่ำรวย ขอให้สุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะ ไปร่างกายแข็งแรงไปพอ
หนูยังไม่ได้ทอดมือยายเลย
อ่ะดูครับยายก่อนดูครับก่อน
อ่ะ รถคร
อีกแยะ
เออเอาว่างเอาว่างเอาว่าง
ับ ครับ
มาดินั่งลงเขาบอกให้ด้านั่งลง
พอแล้ว อ๋ออ่ะ มาน้ำหมดขันแล้วน้อยยังไม่ได้ลดเลย
อ๋อให้น้อยมากไปให้น้อยมาก
น้อยยกขันเลย
น้าอ้อย
ยกสักอ้อยยก
น้อยยกขันเลย
อ้อย
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้
เอ้ย
ให้สุขภาพแข็งแรง
เอ๊ะเห็นไหมช่วย
ว่า
ผ่านไปนาน
อื
100 ปี200
ม
เย้
โอ้ไม่
200
โอ้โห
ปี
อ๋อลูก
<laughs>
เย้
200 ปี
ไป ทุกมา
โอ้เต็มทางเลย200 ปี
มีครก
นี่อ่ะมา
มา วันนี้จะทำอะไรคะ
วันนี้จะมาตำ
วันนี้มาตำส้มตำไทยนะคะ มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีครกกับอะไรนะ
มีครกกับสากกระเบือมีกุ้ง
อุปกรณ์
แล้วกุ้งนะคะ
มีถั่ว
อันนี้กุ้งที่ไอ
กุ้งแห้ง
ด้าชอบกินมากนะท่านผู้ชม
อร่อยใส่เยอะ
กุ้งแห้งอันเนี้ย
แห้ง
มีอันนี้ถั่ว
แล้วก็มีมะละกอ
อะไรแบบไม่ถนัด
มะละกอมะนาว
มะนาว
ชูรส
ชูรส
แม่ อ่าง
มะนาว
แล้วก็
มะเขือเทศอ้าวมันไม่เอากระเทียมนะ
กระเทียม ไม่ใส่กระเทียมจะกินยังไงวะ
ไม่เอา
นี่ถั่วคั่วเอง
มะเขือเทศ
เขาใส่กระดมเขาใส่กระเทียมกันด้วยเหรอ
ไม่อะไรคือกระดมอะไรคะ
กระดม
กระเทียมนะคะ
เขาใส่กระเทียมกันด้วยเหรอส้มตำ
ใส่ดิลูกใส่ไปหนึ่งหัวตำ
ใส่หน่อยก็ได้ มาเร็ว
เลยค่ะ
โอ้โห
ใส่ไปหนึ่งหัวส้มตำเด็ก ใส่ทั้งเปลือกเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
สูตรเด็ด เราคิดเอง
เด็ดมากเลย
จับครกด้วยเวลาตำอ่ะ
นี่เหรอ
พอแล้วเอา
ฉุนมาก
ผัก
ต่อไป ผักมะละกอยังไม่ได้รอมะละกอ
มะละกออยู่
เราไม่ใช้ถั่วนะ
เราไม่ใช้ถั่วเพราะว่าเด็กจะกินเอง
เพราะว่าถั่วฝักยาวแพงด้วย
ถั่วฝักยาวแพงมาก
เราเอาแบบบ้านๆ
ถั่วฝักยาว ห้ายาวห้าฝักเท่าไหร่ไม่รู้แพงมากมีอยู่5 อันเอง
5,000เหรอ
5 อันมัดหนึ่งมี 5 อัน
มัดหนึ่งมีถั่วฝักยาว 5 ฝักเดี๋ยวเราไปปลูกที่สวนถั่วฝักยาว
เดี๋ยวรอให้
ว่าไงครับคนนี้
เดี๋ยวทำอะไรอยู่
ทานอะไรครับ
น้ำมันเราใส่นี่ก่อนเลย
น้ำมาลอก
แคบหมูเหรอครับ
น้ำมาลอกมาลอกแรก
ใส่เลยเหรอ
ยาวดิ
อร่อยไหม
ใส่อะไรก็ได้ปรุงรสอ่ะ ไปใส่มะน
โอ้โห
หนูขอใส่ด้วย
าว เอาทีละคนเอาทีละคน พี่ได้ใส่มะนาวไปแล้วใส่ไปเลยเปลือกอ่ะ
ใส่ไปทั้งเปลือกเลยเย้
ใช่ไม่ต้องตำเดี๋ยวรอ
คนคน
มะเขือเทศ
หน่อย
เทมา
นี่นะครับเปิดซิงนะคะครกใหม่
อะไรนะมกรากุมภามีนาเมษา
59 บาท
มกรากุมภามีนาเมษา
ครับ
ล้าง มะเขือเทศ
เดี๋ยวแม่ล้างอ่ะ
แคบหมูอ่ะลูก
เดี๋ยว
อร่อยไหม
ช้อน
ว้าว ช้อนทำอะไร
ข้างนึงนั่นแหละพวกนั่นแน่
อุ้ยแค่นี้ไม่ถนัด
น่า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 ไอเดียด้วยเหรอลูก ไอเดียเป็นผู้ช่วยแม่ค้าส้มตำ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ไอเดีย
เหรอลูก
ไปครบต่อไป
อันนี้ด้วยเหรอ
มะเขือเทศ
มาเดี๋ยวแบ่งกันใส่หั่นคนละครึ่งเดี๋ยวแบ่งกันใส่ ตำเลยไหม
ทานมะเขือเทศใช่ไหมคะใส่เข้าไปเลย
ทำให้น่าใส่
เดี๋ยวถั่วไว้ใส่ทีหลังรอมะละกอก่อน พอแล้วเดี๋ยวเละ
ต่อไปเป็น
ยังไม่มีมะละกอเลย
ปรุงรสก่อนปรุงรสก่อนมะละกอตามไปทีหลัง
มะละกอ มาละ
นี่อะไร
ชูรส
ใส่เยอะแซ่บเยอะ แต่เด็กกิน
เอาละ
ผงปรุง
ไม่ค่อย ใส่หน่อยเดียวพอ
ต่อไป
นี่ครับ
ลูก
โบเอา
เดี๋ยวรอยายสับมะละกอก่อนนะครับ
เดี๋ยวสับมะละกอเดี๋ยวเรามาช่วยกันใส่มะละกอกันโอเคแล้วก็อยู่
เอาเลยครับ
กินได้กินนี้เขา
นู่น ยายผักอยู่ไม่ทีละคนไง
ใช่ใช่ใจเย็น
พี่ยายน่าจะให้หนู
ต่อไปใส่อันนี้พี่ด้าปู
ทีละคน
ครกแรกจะเป็นส้มตำเด็กก่อน
ครกแรกจะเป็นส้มตำหรือเปล่า
แม่หนูเป็นคนเทนะมาดูกันแม่หนูเป็นคนเทนะ
ดูเล่ในนี้ก่อน
ครกแรกจะเป็นส้มตำหรือเปล่ามาดูปูแกจะมาเทได้ยังไง
ไหนดูปูหน่อย หักออกก่อนนะ
ปูตัวเป็นๆงับงับงับ
เป็นแต่มันไม่มีชีวิตแล้ว
ปูดอง
นี่อะไร
แม่จ๋ากุ้งแห้ง
กุ้ง ค่ะ
ชอบเยอะใส่เยอะกิน
กินเยอะๆเลยนะ
อ่ะ เสร็จแล้วถั่ว
ตามเข้าไป ตามสักหน่อย ลูก
แล้วก็น้ำปลาร้าเอาไหม
เอานิดเดียว
เทตำไทยจะใส่ปลาร้าดิ
ปลาชอบ
ตกลงกินปูปลาร้าซะแล้วนะ
ปูปลาร้า แต่ตำไทยอ่ะ
ไม่เอาปูปลาร้าเลยแล้วกัน แม่รู้แล้ว โอเคไหม
ตามตรงนี้
อะไรอะ อะไรอะ
น้ำมะขาม
ตรงนี้ก็เต็มเที่ยวเอ็มดีเลย
พอแล้วลูกเดี๋ยวเละพอ
รอมะละกอ
ประมาณแล้วค่ะ แม่
อ๋อ
คัน แม่หนูเป็นคนชิมนะ
อร่อยไหมลูกคิว
หนูเป็นคนชิมแล้วหนูก็ทำของผู้ใหญ่
โอเค
เนี่ยก็ของผู้ใหญ่แล้วใส่ปลาร้า
รอมะละกอแป๊บหนึ่ง
นั่นไงมะละกอกลับด้าน
ได้แล้วอ่ะไป
เย้
หนุ่มมาก
รอแป๊บนึง ที่ตำโอเคเป็นเชฟ
อันนี้คือมะละกอมา
ชิม
ใส่ไปเลย
เอามะละกอใส่ไปเลย
ปุ้ม
ขอใส่หน่อย
บุ่มอาตาม
เย้
พวกด้วยนั่นแหละ
ไหน
โคตรเผ็ด
คนที่กินอะไรไฮโซอ่ะไปด่า
ถ้ากินส้มตำนี่นะ
เพราะว่าไม่มัน
แหมกินนะผักวางเยอะๆอ่ะ
เออ
เนาะไปนะ
มีแต่อย่างนั้นก็ทั้งนั้นเนี่ย
วันนี้เอาปลาหมึกมาใส่
ครับ
ยัดเลย
จุ้งใจโตมโหฬาร นี่อะไรน้ำตาลใช่ไหม เออ
อ้าว หัวกุ้ง
กินข้าวอีกไหมเนี่ยจะกินอะไรอีกไหม โอ้โหกลัวกลัวกลัว
ครับหมู
มีไม่ได้กะเลยมีกะฆ่าเพื่อน
ดูครับ
ไข่
โอ้โห
ไข่
เผ็ดหูฉีกเลย
กลัวกลัวกลัว
เผ็ดสุด สัจจะ
ไข่ปลาหมึก
ไข่หมึกเลย ไอ้ตาแดงว่าวันเนี้ย ตาแดงเป็นโควิดวะ ว่าอะไร
ของเด็ก ใช่ไหม นี่ว่าเราจะเอาใส่เครื่องแล้วก็ตำมันเค็มเนาะ
ต้องก็ใส่น้ำตาลดิ
ป้าก็ตำไปเลยของป้า
อะไรใส่บ้างนะ กลัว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  ไม่ได้ทำนานลืมใช่ไหมเนี่ย
ใส่ไปเถอะใส่อะไรก็ใส่ไปกินได้ก็กินกินได้ก็กิน
คนเดียวเนี่ย
อืม
ไปกินกุ้งเหรอกุ้งเหรอ
นี่ถุงอะไรนะแม่
ไหนเอาไปละ
อ๋อมองไม่เห็นนึกว่าผ้า เป็นไงบอก
อร่อยแต่ว่าเผ็ดมาก
ท่านผู้ชมหน่อย ฝีมือตัวเอง
ฝีมือตัวเองก็ต้องอร่อยสิ ว่าเหรอ
ไม่ได้ตำกุ้งนะไม่ได้ตำปูนะกลัวมันเค็ม
ยังไม่ต้องใส่น้ำปลา
กุ้ง
อืม ไม่รู้จะมั่ง
วันนี้
อืม อร่อยพอแล้ว
ไปก่อนเผ็ดมาก เดี๋ยวเจอกัน
หน้าดีกว่า
คลิปหน้าเนาะ
ว่าจะมาทำอะไรต่อ
คลิปนี้ส้มตำ ไล่โควิดเผ็ดมาก
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้เราทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาสนุกๆ บ๊ายบายค่ะ Saamgirl Family